สวัสดีครับผมชื่อสุภกิจวงป่าวันนี้นะครับผมก็จะไปเล่นเกมอะไรวะ นี่ยังบันทึกอยู่ไหมเนี่ย เล่น The Battle Cat นะครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็จะเปิดเข้ามาใน The Battle Cat นั่นเอง <laughs> ต่อไปค่อยเล่นเกม Stick War โอเค เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็จะกลับไปหน้าจอเดิมก่อนเนื่องจากว่าจะไปเปลี่ยนเสียงเพลงสักหน่อย เอาละเราจะใช้เสียงเพลงอย่างอื่น เพราะว่าเสียงของเกมมันอาจจะไม่สนุกก็ได้ เออเสียงอยู่ไหนว่าอยู่ไหนเอ่ย เอาละตอนนี้ก็เปิดเสียงเอาไว้ เออนี่แหละเข้ากันมากๆเลยเข้ากันจริงโบอะ เอาเฮ้ยทำไมไม่สคริปต์อะเกมเป็นไรเกมคะ โอ้ย ฟังเสียงอะ เดี๋ยวต้องไปตั้งค่าหน่อยแล้ว แล้วตั้งค่าเองเนี่ย เอาละกามาโตโตะที่เราได้สั่งงานไว้มันน่าจะเสร็จแล้วหรอมั้งครับ เสียงเข้ากันจริงๆ เครื่องแหลกมาเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็จะรับของนะครับ กามาโตโตะ ทำไมไม่มีของอะไรขึ้นมาให้ นี่ไงครับรับของรัวๆเลย ไม่ดี นี่เป็นคลิปแรกเกี่ยวกับการเล่นเกมของผมนะครับ ครั้งต่อไปผมจะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้
สักวัน ให้คนหลงทาง ตื่นตนส
วางใจพลังนี่เพลงเข้ากันไหมเนี่ย เพลงสู้เพื่อแผ่นดินอย่างเพราะ
ทำเพื่อแผ่นดินเรา
เอาเอ้ยมีคนงานเพิ่ม
เธอจะ
วะ
อย่างไร แต่หัวใจฉันยัง
คนงานมาจากไหน
ยังมั่นคง ไม่มีวันทอดทิ้ง เธอ ฉันยังมี
เอาละเอาหกชั่วโมงไปเลยเดี๋ยวผมค่อยกลับมาวันใหม่พรุ่งนี้นะครับ เอากดไม่ติดอะไรอะ เค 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 โอเค yes yes แล้วมันตั้งค่ายังไงอะ
จะเห็นว่ามันดีกว่าไม่ไกลหรอกนะ
เดี๋ยวขอตั้งค่าแป๊บหนึ่ง
มองไปข้างหน้า ทุกวันต้องดี
เดี๋ยวเสียงมันซับซ้อน ก่อนนะครับท่านผู้ โอเคเปลี่ยนเสียงดนตรีไปแล้ว เย่ double yes ต่อไปเอาแบบผสมความสุข อ้าว แล้วเสียงนั้นหาย โอเคเอาเสียงเดิมมันนะดีแล้ว ต่อไป อย่า ไม่ดัง เฮ้ย โอ้ เอาละผม ทาสแมวเอ้ยไม่ใช่เกมของ The Battle Cat ไม่ใช่เกมของทาสแมว เอาเลย damage เยอะกว่าหนึ่งพันเนี่ยไม่ใช่แค่พันเดียว น่าจะไม่ใช่พันเดียว โอเค ไป วันนี้ ซอมบี้ ทำไมไม่ อันนี้จะเป็นแฟน ชื่อประเทศอะไรก็ไม่รู้ เครื่องแรก ไปเลยเข้าไปก่อน เปิดกับเปิดกับ ซอมบี้นี่ยาก เมื่อกี้ชนะเลย อันนี้ให้กด no นะบอกเลยถ้ากด yes นี่ไม่คุ้ม เสีย วันนี้ก็ ไปเถอะ จะทำให้ดีกว่านี้ บาย